อีกไม่นานก็จะถึงสิ้นปีกันแล้วนะครับ ซึ่งเป็นธรรมเนียมของช่องนี้ที่จะสรุปรถที่เปิดตัวมาตลอดถึง 1 ปีเต็ม มาดูกันว่าจะมีรถรุ่นไหนที่เข้าทำเนียบกันบ้าง แม้ว่า Toyota Majesty จะยังไม่เข้ามาขายในเมืองไทย แต่ทาง Toyota ได้นำ Hiace ตัวเตี้ยเกียร์ออโต้มาขายก่อน ซึ่งแน่นอนว่าออปชันนั้นจะหรูหราเทียบเท่าคอมพิวเตอร์ แต่ดูเหมือนว่ายอดขายนั้นอาจจะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นัก เนื่องจากว่าปริมาณในท้องถนนนั้นน้อยเหลือเกิน ถ้า Alphard เป็นเวอร์ชันหรูของรถตู้ญี่ปุ่น แต่ถ้าเป็นยุโรปนั้นก็ต้องเป็น V-Class ซึ่งคราวนี้ก็จะมีรุ่น V250D ซึ่งจะมาพร้อมกับออปชั่นหรูหราครบครัน ในราคาที่เรียกได้เลยว่าก็ตามเบนซ์นั่นนะครับ ค่อนข้างแพงอยู่เหมือนกัน แต่ก็ได้ตัวถังที่ใหญ่โตไม่ใช่เล่น ทางฝั่ง Mu X เองแน่นอนว่าก็ต้องมีรุ่น Phantom Collection การตกแต่งจำไม่ยากครับ อะไรก็ตามที่ทำให้เป็นสีเงินหรือสีอื่นนั้น จะกลายเป็นดำทั้งหมด แต่ก็ถือว่าเป็นการฆ่าเวลาก่อน Minor Change ในปีหน้า ประเดิมด้วย Mitsubishi ที่จะได้เปิดตัว Xpander Cross ซึ่งแน่นอนว่าการตกแต่งนั้นจะเหมือนกับเวอร์ชันอินโดนีเซีย แต่ก็จะมีการเพิ่มมือเปิดประตูโครเมียม แต่กล้องรอบคันนั้นหายไป แต่แทนที่ด้วยฟังก์ชันออโต้อีกเพียบ แน่นอนว่าราคานั้นก็เพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อย จนได้รับความนิยมมากกว่ารุ่นเดิมอย่างเห็นได้ชัด สำหรับทาง Mazda แน่นอนว่าก็จะมีการกระตุ้นตลาด MX-5 ครั้งสุดท้ายด้วยสีใหม่ ซึ่งก็จะเปลี่ยนแค่นั้นเลย ก่อนที่จะ Minor Change ในช่วงเดือนตุลาคม แต่จะมาไทยเมื่อไหร่นั้นยังไม่รู้ ใครที่คิดถึงรถสปอร์ตจาก Audi ล่าสุด Audi ก็ได้ออก TT เวอร์ชัน Final แล้ว ซึ่งก็จะเป็นรุ่นสุดท้ายที่ได้ทำตลาดจริงๆ จังๆ แล้วแหละ แต่ถ้าถามว่าตอนนี้เลิกผลิตหรือยังบอกเลยว่าเลิกแล้วครับ ทางด้าน BMW เองก็เปิดตัว XM ซึ่งจะเป็น SUV สายลุยแบบสปอร์ต ซึ่งคราวนี้ก็จะมีหลายทางเลือกด้วยกัน โดยจะเริ่มจากเวอร์ชันธรรมดาก่อน และเปิดตัวไปด้วย XM 50e ที่จะมาเป็นแบบ Plug-in Hybrid และปิดท้ายด้วยเวอร์ชัน Red Label ที่แรงกว่าเดิม ต่อมาก็จะเป็น BMW X1 หรือ X1 ซึ่งคราวนี้ก็ได้เปิดตัวรุ่นพื้นฐานออกมาก่อน แต่ดูเหมือนว่าทุกคนยังไม่โอเค จึงได้ส่งรุ่น Plug-in Hybrid และตามมาด้วยรุ่น 2.0 ลิตร ซึ่งจะมีออปชันมากขึ้น และแน่นอนว่ายอดขายนั้นก็เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะอีกเช่นกัน เพราะว่าเห็นวิ่งกันค่อนข้างมากขึ้นแล้วแหละ ส่วนซีดานรุ่นนิยมอย่าง BMW Series 3 เวอร์ชันฐานล้อยาวก็จะมีการ Minor Change ซึ่งจะไม่ง่ายครับ ดีไซน์เหมือนกับตัวฐานล้อสั้นผสมกับออปชันของฐานล้อยาว และแน่นอนว่าราคานั้นก็เพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อย ซึ่งถ้าเกิดใครอยากได้ซีรีส์ 5 แต่ว่ารู้สึกว่ายังไม่โดนใจไปซีรีส์ 3 ก็ยังได้นะ ปิดท้าย BMW ในเดือนนี้ด้วย X7 ซึ่งจะมีการอัปเกรดอุปกรณ์มากขึ้นกว่าเดิม และมีการตัดกุญแจดิจิตอลออกจำหน่ายเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลเท่านั้นในราคาที่เรียกได้เลยว่าค่อนข้างเร้าใจขึ้น ปิดท้ายด้วย Mini Cooper เวอร์ชัน Resolute ที่จะมาพร้อมกับการตกแต่งด้วยสีเขียวเข้ม และรายละเอียดที่ดูชิคๆซึ่งบอกเลยว่าน่าจะเป็นการกระตุ้นตลาดรอบสุดท้ายก่อนที่จะไป EV ล้วน ดูเหมือนว่าที่โหล่ของเทอร่านั้นจะอยู่นานเกินไปก็ได้เปิดตัวเวอร์ชันสปอร์ตซึ่งจะตกแต่งสีดำเข้มทั้งคัน เอาจริงๆแล้วมันคือรุ่นฉลองครบรอบ 70 ปีในเวอร์ชันที่ถอดสติกเกอร์ออกแค่นั้น ถามว่าช่วยให้ดีขึ้นไหม ไม่เลย แน่นอนว่าทาง Audi นั้นก็ยังคงรุกตลาดอย่างต่อเนื่องด้วย RS6 Avant Performance Package ที่จะเป็นการนำวากอนพ่อบ้านนั้นมาเสริมดุให้มากขึ้น ซึ่งราคานั้นบอกเลยว่าใครที่ยังสู้ไหวนั้นสามารถไปจัดกันได้เลย ซึ่งถ้าเกิดใครอยากได้รสชาติแบบเดียวกันนี้ ก็สัมผัสได้ในรุ่น RS7 Sportback ซึ่งราคานั้นยังคงเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเป็นแบบซีดานท้ายลาดแค่นั้นเลย ต่อมาเป็น Toyota Yaris ที่แน่นอนว่าหลายคนจะอาจจะผิดหวังเนื่องจากว่ายังเป็นการเป็นเชนอยู่ แต่ด้วยออปชันที่ให้มาค่อนข้างแน่นกับราคาที่เข้าถึงแบบง่ายๆนั้นทำให้ความนิยมนั้นยังคงมีอยู่ และแถมยังแซง Honda City Hatchback ที่ใหม่กว่าอีกด้วย และขอกระซิบเลยว่าตัวถังแบบนี้ประเทศไทยกับเม็กซิโกจะได้ใช้ ส่วนที่เหลือนั้นไม่เลิกผลิตก็ลากขายหน้าเดิมกันต่อไป ทางฝั่ง Honda เองนั้นก็ได้ส่ง Honda WRV จากอินโดนีเซียมา ซึ่งก็จะเป็น BRV ฐานล้อสั้น แน่นอนว่ายอดขายนั้นก็อย่างที่เห็นนั่นนะครับ ไม่ค่อยรุ่งเท่าที่ควรเท่าไหร่ เพราะว่าคู่แข่งนั้นมาแรงแถมราคาถูกกว่า และที่สำคัญตัวรถนั้นอาจจะยังไม่ดึงดูดใจเท่า และขอกระซิบเลยว่าทางญี่ปุ่นนั้นก็เอา Elevate มาขายในชื่อนี้อีกเหมือนกัน ระหว่างที่ Suzuki รอ Swift ใหม่อย่างเป็นทางการก็ได้เปิดตัวรุ่น Generation Next เฮ้ย ไม่สิต้องเรียกว่า GL Next สิครับ ซึ่งก็จะมีการตกแต่งภายนอกและก็ภายในที่จะมาเป็นแบบครั้งแรกของ Suzuki อีกด้วย โดยราคานั้นก็จะอยู่ในช่วงที่จับต้องได้นั่นเอง มาถึงทางฝั่งเวอร์ชันแรงของซีรีส์2คูเป้ในชื่อ M2 กันบ้าง ซึ่งในตอนแรกจะจำหน่ายเฉพาะรุ่นเกียร์ออโต้ และตอนหลังก็จะมีรุ่นเกียร์ธรรมดาและรุ่นเพิ่ม performance ตามมาอีกต่างหาก บอกเลยว่าใครที่อยากได้เกียร์ธรรมดานั้นต้องไปเล่นรุ่นนี้เลยนะครับ กลับมาอีกครั้งกับเวอร์ชันพอเพียงอย่าง Kia Carnival LX ซึ่งจะมีออปชันที่ค่อนข้างแห้งแล้งเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆ แต่ราคานั้นจะอยู่ที่ไม่ถึง 2 ล้านบาท แต่รู้สึกว่าออปชันนั้นอาจจะน้อยเกินไปเมื่อเทียบกับยุคนี้ด้วยมั้ง แต่ถึงกระนั้นรุ่นอื่นๆนั้นก็จะตามมานำเข้าจากมาเลเซียในภายหลังในราคาเท่าเดิม ในที่สุด Honda CR-V โฉมใหม่ก็มาทำตลาดในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ และแน่นอนว่ายอดขายนั้นดีชนิดที่ว่าคู่แข่งนั้นตายเรียบ แต่ตัว CR-V เองใช่ว่าจะรอดเพราะว่ายอดจองที่เยอะไปทางฝั่ง eHEV ทำให้ผลิตไม่ทัน แน่นอนว่าก็ต้องมีการปรับแผนการผลิตใหม่ ซึ่งก็ช่วยได้เยอะเลยทีเดียว ผลงานแรกของบริษัทแม่อย่าง Hyundai Stargazer ก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ ซึ่งออปชันนั้นบอกเลยว่าค่อนข้างแน่นเมื่อเทียบกับเวอร์ชันอินโดนีเซีย แต่น่าเสียดายที่ว่ายอดขายนั้นอาจจะยังเยอะไม่พอ เนื่องจากตลาดกลุ่มนี้นั้นค่อนข้างแคบ เหมือนว่าออปชัน MG EP จะยังเยอะไม่สะใจ ก็เลยเปิดตัว MG ES ที่มาเติมเต็มให้มากขึ้น แน่นอนว่ายอดขายนั้นก็ต้องลดลงตามราคาที่แพงขึ้นกันเกือบล้าน แต่แลกกับออปชันก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วแหละครับ สาวกฟอร์ดจะงงใจว่าตอน Ranger เปิดตัวใหม่ไม่มีรุ่น XLS เลย คราวนี้มาแล้วนะครับ ออปชันจาก XLT นั้นก็มากันเยอะเลย แต่น่าเสียดายไม่มีเกียร์ธรรมดาให้เลือก ซึ่งถ้าเกิดใครอยากได้นั้นไปเล่นรุ่น XL หรือ XLT เท่านั้น แต่ได้ข่าวว่า XLT ก็จะเลิกจำหน่ายแล้วนี่ครับ เอาเป็นว่าต้องไปเล่นรุ่นสปอร์ตกันแล้วกัน ใครที่คิดว่า Ford Ranger Wildtrak มันเป็นรุ่นท็อปแล้ว อันนี้ท็อปกว่าครับ รุ่น Stormtrak ซึ่งจะมีการปรับชุดแต่งใหม่เน้นสีดำตัดสีแดง และออปชั่นที่หายไปใน Wildtrak นั้นก็ใส่มาให้กันเกือบครบแล้ว แต่จะว่าไปแล้วเนี่ยเขาก็อยากได้รุ่นแพลทินัมกัน แต่รุ่นนี้เหมือนโดนสับขาหลอกยังไงไม่รู้เนาะ ดูเหมือนว่า Ford Ranger Raptor นั้นจะกินน้ำมันมากเกินไป ก็เลยเปิดตัวเวอร์ชันดีเซล ซึ่งจะลดออปชันขึ้นมาประมาณหนึ่ง แต่แน่นอนว่าค่าน้ำมันนั้นก็จะประหยัดไปได้อีกนิดนึง ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดใครไม่อยากเป๋าฉีกนั้น รุ่นนี้ก็น่าสนใจอยู่นะ สิ่งที่รอคอยในรุ่นที่แล้วมันก็มาจนได้สำหรับ Ford Everest Wildtrak ซึ่งก็จะดีกว่าเวอร์ชันอื่นตรงที่เอารุ่นท็อปมาทำ จากเดิมนั้นก็จะเอารุ่นแบบราคาที่เข้าถึงง่ายนั้นมาทำสำหรับในเวอร์ชันต่างประเทศนะ โดยราคานั้นจะอยู่ใกล้ๆกับ Fortuner GR ในสมัยนั้น จนตอนนี้ราคานั้นก็ถีบไปไกลอีกขั้นหนึ่งแล้วสำหรับเปอร์โยนั้นก็จะมี E 2008 ซึ่งจะเป็นเวอร์ชันพลังงานไฟฟ้าของ 2008 ซึ่งราคานั้นแน่นอนว่าก็พุ่งค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ต้องทำใจนะครับว่าเป็นรถนำเข้าจากยุโรป ว่าแต่ 2008 ธรรมดายอดขายก็ไม่ค่อยเยอะแล้ว พอ E 2008 มาเนี่ยรู้สึกว่ารถจะหายากขึ้นอีกเยอะขึ้นนะเนี่ย ถัดมาเป็นพี่ใหญ่อย่างเบอร์โย 408 กันบ้าง ในช่วงแรกจะเอารุ่น PHEV เข้ามาขายในราคาทะลุ จนยอดขายนั้นไม่รู้จะถึง 10 คันหรือเปล่า แต่ในภายหลังก็มีการติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบและนำเข้าจากมาเลเซียแทน แน่นอนว่าราคาถูกลงแต่จะขายออกไหม อันนี้ไม่ทราบครับ หลังจากที่พลิกสถานการณ์ได้สำหรับ Nissan Kicks e-Power ก็มีการเพิ่มออปชันใหม่ทั้งที่ชาร์จไร้สาย หนังพวงมาลัยนุ่มขึ้น และแอร์มีฮีเตอร์ แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีปัญหาแอร์ไม่เย็นจนต้องตามแก้ในภายหลัง แต่กว่าจะแก้ได้นี่ก็เหนื่อยไม่ใช่เล่นเลยนะ แม้โฉมใหม่ในอินเดียกำลังจะรอ minor change กันแล้ว แต่ในประเทศไทยยังลากขายเซเลริโอโฉมเดิมอยู่ ซึ่งจะมีการเพิ่มชุดแต่งในรุ่น GL Up และอัปเกรดเครื่องเสียงในรุ่น GX ซึ่งราคานั้นยังคงไม่ถึง 500,000 เหมือนเดิม เนื่องจากเดือนเมษายนไม่มีรถใหม่ข้ามไปเดือนพฤษภาเลยละกัน เมื่อ MG อยากเล่นตลาดรถตู้หรูจึงได้จัด Maxus 9 เข้ามา ซึ่งแน่นอนว่าเป็นการเอา B-Far 9 มาแปะแบรนด์ MG นั่นเอง แถมยังเป็น EV ด้วยนะ อย่างไรก็ตาม รุ่นนี้ก็ได้มีฉายาเล่น ๆ ว่า Alphard Killer แต่จะคิวสำเร็จหรือไม่ก็อย่างที่เห็นกันนั่นแหละครับ ถ้าใครคิดว่า Range Rover ใหญ่ไปก็เชิญแนะนำ Range Rover Sport ที่จะลดเหลือ 2 แถว 5 ที่นั่ง แต่ออปชันและขุมพลังนั้นบอกเลยว่าลีลาเด็ดไม่แพ้กันในราคาที่ถูกจนไม่ถึง 10 ล้านบาทนั่นเอง ถึงเวลาเดอะแบกพังอาจเมื่อนิสสันอัลเมร่า Minor Change เปิดตัว พร้อมเข็นออปชั่นจากเวอร์ชันอเมริกาแบบแน่น ๆ แต่สุดท้ายก็ยังคงแซง Yaris a t i v ไม่ได้อยู่ดีทำไม่ได้กระแสเขาแรงเนาะแม้ข้าวของนั้นบอกเลยว่าเด็ดและที่สำคัญเครื่องก็แรงกว่าอีกด้วย ถึงเวลาอัครยานยนต์ประกอบไทย เมื่อ Mercedes Maybach S580e มาทำตลาดแล้วในราคาไม่ถึง 10 ล้านบาท แต่ถ้าเป็นสี two-tone ที่ออกมาภายหลังปุ๊บ จะพุ่งเป็น 11 ล้าน2แสนบาทเลย เรียกได้เลยว่าใครชอบความอลังการและความล้ำก็ต้องยอมจ่ายเพิ่มแล้วเนาะ ถึงเวลาตัวจี๊ดสะใจอย่าง BMW M3 CS ที่มีการลดชิ้นส่วนที่ไม่จำเป็นทำให้รีดน้ำหนักได้เบาลงพร้อมกับขุมพลังตัวจัดหนัก แต่ถ้ายังไม่พอก็ยังมีเวอร์ชัน wagon ที่จะลดความดุลงมาหน่อยแต่ความอเนกประสงค์เพิ่มขึ้น แต่ว่าใช้ชื่อว่า Competition แทน CS นะ ประเดิมเดือนมิถุนายนด้วย Mercedes-Benz A-Class Sedan Minor Change ที่จะมีการเพิ่มออปชันให้คุ้มค่าคุ้มราคามากขึ้น แม้จะพุ่งไปถึง 2 ล้านบาท แต่ก็เรียกแขกได้อย่างดีเลยแหละ โดน Civic แซงกันมาอย่างยาวนาน คราวนี้ Toyota ประสบความสำเร็จอย่างงดงามสำหรับ Honda City เครื่องเทอร์โบ มาคราวนี้ได้ทำการ Minor Change ทั้งไฮบริดและเทอร์โบกันเลย พร้อมกับราคาที่อาจจะดูเป็นมิตรกว่า Civic อีกเล็กน้อย แต่จะว่าไปแล้ว ผมยังไม่เคยเห็นเวอร์ชัน Minor Change ที่เป็นแท็กซี่เลยเนาะว่ามะฝั่ง Volvo เองได้เวลาปรับอุปกรณ์ให้กับ Volvo C40 Crossover ยกสูงท้ายลาดที่จะดูสปอร์ตขึ้น เสริมข้าวของต่างๆให้จัดเต็มตามสมัยนิยม เช่นเดียวกับ XC40 ที่เป็นเวอร์ชัน SUV กันเต็มตัว แต่ว่าก็จะมาพร้อมกับความน่ารักที่มีการเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อย ในราคาที่ถูกกว่ากันอีกนิดนึง และที่สำคัญทั้งคู่มีระบบขับเคลื่อนล้อหลังแล้วนะครับ ค่ายอื่นเขาทยอย model change กันไปแล้ว แต่ Mazda 2 ยังคงลากทำตลาดต่อไปด้วยหน้าใหม่ที่ดูคิกขุขึ้น พร้อมกับทางเลือกที่หลากหลายตั้งแต่สีรถยันฝาครอบล้อกันเลย อย่างไรก็ตามราคาเครื่องดีเซลก็เกือบใกล้เคียงกับ City eHEV แล้วนะ แต่ระบบความปลอดภัยก็เรียกได้ว่าจัดเต็มทุกรุ่นกันเลย ประสบความสำเร็จอย่างงดงามสำหรับ Honda City เครื่องเทอร์โบ มาคราวนี้ได้ทำการ Minor Change ทั้งไฮบริดและเทอร์โบกันเลย จุดเด่นก็คือ Honda Sensing ครบทุกรุ่นย่อย แต่สุดท้ายไหนกระแสกลับเงียบกว่ารุ่นเก่าแล้วเนี่ย เครต้ายังไม่ตายเพราะมีการปรับอุปกรณ์ฉลองบริษัทใหม่ ที่คราวนี้มาอย่างลงตัวขึ้น แต่ไฉนถึงได้กลับมาแป๊กเหมือนเดิมบอกเลยว่า Hyundai ไม่ผิด เพราะว่ากระแสรุ่นนั้นมันแรงจริงๆ ซึ่งรถรุ่นนั้นเปิดตัวในช่วงเดือนตุลาคม รุ่นอะไร เดี๋ยวเราไปฟังกันที่หลัง เปิดราคาโลมาติดล้ออย่างเป็นทางการสำหรับ BYD Dolphin ซึ่งราคานั้นบอกเลยว่าเลขสวยมากๆ พร้อมกับข้าวของที่เรียกเลยว่าใครมีงบไปถึง Atto 3 ก็มาเล่นรุ่นนี้ก็ได้เลยนะครับ บอกเลยว่าดีไซน์นั้นดูน่ารักกว่ากันเยอะ แต่รุ่นนั้นก็จะเน้นความเป็นสุขุมมากกว่านะ หลังจากนี้ Audi e-tron จะไม่ได้มีแค่รุ่นเดียวอีกต่อไป เพราะงวดนี้จะเปลี่ยนชื่อเป็น Q8 e-tron พร้อมมีให้เลือกทั้งท้ายลาดและท้ายตรง พร้อมอัปเกรดหน้าตาและข้าวของให้ทันสมัยขึ้นเยอะ แม้เมืองนอกได้ทำการ minor change มานานนานๆแต่ในประเทศไทยเพิ่งเอาเข้ามาขายสำหรับ Nissan Urvan ที่จะมีออปชันต่างๆ อีกเล็กน้อย แต่ถ้าเกิดใครอยากได้หน้าเก่าก็จะมีให้เลือกอีกเช่นกันนะครับ ไม่เคยเห็นรถตู้รุ่นไหนที่ขายทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ควบคู่กันไปเลยว่ามะ แม้ยอดขายจะไม่รุ่งเท่าอาเซียน แต่ยังไงก็ทำตลาดต่อสำหรับ Innova คราวนี้เปลี่ยนสร้อยท้ายมาเป็น Zenix พร้อมอัปเกรดเป็นขุมพลังไฮบริดและพื้นฐาน TNGA แม้จะประกอบในโรงงานอินโดนีเซีย แต่การขับขี่นั้นบอกเลยว่าทุกคนชมกันเป็นแถวเลย เรียกได้ว่ามาไม่ให้ซุ้มให้เสียงสำหรับ Subaru Outback ที่จะมีการปรับอุปกรณ์ให้หรูขึ้น โดยจะเป็นการเสริมรายละเอียดต่างๆ ให้ดูน่าใช้งานกว่าเดิมในราคาที่เพิ่มกว่ากันไม่มากนัก ได้เวลากระทิงดุออกโรงเมื่อ Lamborghini เปลี่ยนโฉม Aventador ให้เป็น Revuelto พร้อมขุมพลัง Plug-in Hybrid ที่เน้นสมรรถนะมากกว่าความประหยัดน้ำมัน และเทคโนโลยีที่อัปเกรดให้ทันสมัยขึ้น แม้ Haval Jolion ยอดขายอาจจะไม่ค่อยพุ่ง ก็เลยมีการปรับทัพใหม่ด้วยการทำรุ่นล่างในชื่อ Sport พร้อมกับดึงหน้ารุ่นมาตรฐานเนี่ยมาใส่กันเต็มๆ และออปชันนั้นไม่ต้องห่วงครับ ความปลอดภัยต่างๆ นั้นถูกตัดเกลี้ยง และความสะดวกสบายนั้นก็มีการใส่เพิ่มเข้ามาเป็นการชดเชย แต่ดูเหมือนว่าเบาะหลังไม่มีที่พักแขนแล้วนะ เปิดตัวอย่างอลังการสำหรับ Mitsubishi Triton ที่คราวนี้มาพร้อมหน้าตาที่ดูแข็งแกร่งและดุดันขึ้น เสริมออปชั่นต่างๆที่คุ้นเคยกันดีในนิสสันพร้อมขุมพลังใหม่ 2.4 ลิตรทุกรุ่น แต่ว่าก็จะมีการซอยเป็น 3 แรง ซึ่งแน่นอนว่ารุ่นย่อยนั้นก็จะค่อยๆ เปิดตัวทีละรุ่นทีละรุ่น จนกระทั่งครบเมื่องาน Motor Expo ที่ผ่านมา เปิดเดือนใหม่ด้วย Toyota Fortuner ที่มีการปรับอุปกรณ์ใหม่เล็กน้อย แต่ยังแรงไม่เท่าขุมพลังใหม่ที่จะแรงขึ้นกว่าเดิม เช่นเดียวกับราคาที่จะเกือบ 2 ล้านบาทแล้ว มาที่ Jaguar F-Pace กันบ้างคราวนี้ก็จะมีการอัปเกรดขุมพลังใหม่ให้แรงขึ้น จากดีเซลกลายเป็น Plug-in Hybrid พร้อมกับงานวิศวกรรมและชิ้นส่วนต่างๆที่จะแชร์จาก Land Rover อีกด้วย หลายคนก็ลืมรุ่นนี้ไปแล้วสำหรับ Nissan Leaf EV ผู้มาก่อนการที่คราวนี้เพิ่มสีตัวรถมากขึ้น อัปเกรดหน้าตาใหม่ตามสมัยนิยม และฟังก์ชันบางอย่างที่ให้น่าใช้มากขึ้น แต่ดูเหมือนว่ากระแส EV จีนจะแรงกว่าก็เลยดูเงียบๆไป แต่เอ๊ะทำไมมันเพิ่งเปิดตัวตอน4 ทุ่มแล้วเนี่ย มาที่ SUV คันเก่งอย่าง GLC กันบ้างที่เริ่มต้นด้วยเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid และออปชันที่ไม่เคยจัดเต็มขนาดนี้มาก่อน จนในภายหลังก็ออกรุ่นดีเครื่องยนต์ดีเซลที่จะมีราคาเข้าถึงได้ง่ายขึ้น หน้าตาที่หรูขึ้น แต่ฟังก์ชันบางอย่างหายไปหลังจากคู่แข่งขนานนามว่าเป็น Alphard Level 5 Killer ล่าสุดรุ่นดังกล่าวก็ได้ทำการอัปเกรดโฉมใหม่ให้น่าใช้งานมากขึ้น พร้อมกับอัดออปชันที่จะแน่นไม่แพ้เวอร์ชันญี่ปุ่นจนรู้สึกว่ายอดจองนั้นทะลักกันเลย ดูเหมือนว่า Audi TT นั้นก็จะมาพร้อมกับรุ่น Final ที่แท้จริงอย่าง Heritage Edition ที่จะมีให้เลือก 5 สี 5 สไตล์ ไม่สามารถเลือกสีภายในได้ พร้อมกับการตกแต่งที่จะดูพิเศษกว่าเวอร์ชันอเมริกาด้วยนะ และยังมีอีกทีเด็ดหนึ่งก็คือรุ่น Competition ที่มีการปลดล็อกความเร็วให้แรงแบบจุกๆ พร้อมกับชุดแต่งดีไซน์เฉพาะรุ่น โดยจะมีทั้ง RS4 Avant ที่จะมาพร้อมกับพื้นที่ห้องโดยสารกว้างๆสำหรับคนรักครอบครัวและสายขนแบบจัดหนัก แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้แบบสปอร์ตเต็มรูปแบบ ต้องไปเล่น RS5 Coupe ที่จะมีตัวถังที่ดูเล็กกว่าสำหรับใครที่ชอบความสปอร์ตแบบเต็มเหนียว มาถึงโฉมใหม่ของรถสปอร์ตทรงคลาสสิกอย่าง Aston Martin DB12 กันบ้าง แม้เครื่องยนต์นั้นจะมาในทาง downsizing แต่งานดีไซน์นั้นบอกเลยว่าเตะตากันมากๆเลย เหมือนว่า Mazda CX-3 จะยังไม่ตายง่ายๆ ล่าสุดได้ทำการปรับอุปกรณ์ใหม่ให้ใกล้เคียงกับรุ่นท็อปในปี 2018 และก็จะมีการลดทอนฟังก์ชันบางอย่างให้ดูร่วมสมัยกันมากขึ้น และสีใหม่ที่จะมาเป็นแบบหลังคาดำอีกต่างหาก ถ้า Alphard เปิดตัวแล้วยังไงเวอร์ชันหรูอย่าง Lexus LM ก็ต้องมาด้วย บอกเลยว่าการอัปเกรดครั้งนี้ไม่ใช่แค่ทำให้หรูหราแบบจัดเต็ม แต่ก็ไปเข้าตานายกจนกลายเป็นรถยนต์ประจำตำแหน่งไปโดยปริยาย พอเข้าช่วงเทศกาล BMW Expo รถจากค่ายใบพัดสีฟ้าจะมาแบบจัดเต็ม ทั้ง X5 Magnificent ที่จะมีการปรับดีไซน์อีกเล็กน้อย เสริมด้วยขุมพลังดีเซล หรือ Plug-in Hybrid แต่ถ้าเกิดใครอยากได้เบนซินล้วนๆ แล้วก็อยากได้ท้ายลาดๆดีไซน์สปอร์ต ก็ต้องไปเล่น X6 ซึ่งจะมีแค่รุ่นย่อยเดียวเท่านั้น แต่ถ้าใครอยากได้ crossover BMW ที่เป็น EV ในราคาย่อมเยานั้น ก็จะเปิดทางเลือกใหม่ในชื่อ iX3 Inspiring ตัดออปชั่นบางส่วน เพื่อให้ทำราคาได้ไม่ถึง 3 ล้านบาท ก็ถือว่าเป็นการระบายสต็อกก่อนที่ไปพบกับรุ่นใหม่ในเร็วนี้นั่นเองสำหรับฝั่งซีดานใครอยากได้ EV ซีดานที่เป็นแบบตัวท็อปจริงๆ แนะนำนะครับ BMW i7 M70 ที่จะให้ชุดแต่งกับข้าวของที่แน่นๆทั้งคัน บอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้เด็ดจริง ถ้าเกิดใครอยากได้ i7 เวอร์ชันที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปก็จะมีซีรีส์7ถึง3รุ่น แม้จะเปิดตัวด้วย 750e xDrive M Sport นำร่อง แต่ในปีนี้ก็จะมาพร้อมกับ M760e xDrive ที่เป็นตัวท็อป กับ 740d M Sport ที่เป็นตัวเริ่มต้น แต่ข้าวของจัดหนักอยู่นะ ต่อมา Volvo ก็ได้เปิดตัว EX30 ซึ่งมีนิยามสั้นๆว่าจิ๋วแต่แจ๋ว เพราะพี่แกลดต้นทุนและก็ใช้วัสดุแบบรักสิ่งแวดล้อมมากๆ จนกลายเป็นรถยนต์รุ่นหนึ่งที่ทำราคาได้ใกล้เคียงกับ Camry กันเลยเรียกได้เลยว่าใครอยากได้รถยนต์ยุโรปในราคาที่เบาสบายๆ รุ่นนี้นะครับก็คือตอบโจทย์แล้วล่ะ แบรนด์ EVG ยังมีการออกมาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุด GAC ก็ได้ส่ง Aion Y Plus มาทำตลาดในไทย แม้ว่าตัวรถนั้นจะเน้นความกว้างสุดๆ แต่งานเปิดตัวบอกเลยว่าเป็นตำนานมากๆ อีกทั้งยังมีรุ่นย่อยใหม่ที่ออกมาหลังจากนั้นในชื่อ 490 Premium พร้อมกับราคาที่ลดกันแบบชนิดที่ว่าวันไม่ซ้ำจำไม่ได้ว่าลดไปเท่าไหร่ เล่นปรับมาทั้งคันแต่ไฟหน้าเป็นฮาโลเจนมันก็ดูขัดตาใช่ไหมมิตซูบิชิก็เลยจัด Xpander ปรับอุปกรณ์ใหม่ โดยใส่ไฟหน้า LED พร้อมกับที่ปัดน้ำฝน ไฟหน้า และกระจกมองหลังแบบอัตโนมัติ เรียกได้ว่าถ้าให้ Air Auto กับ ADAS นี่ก็ถือว่าครบแล้วนะอ้อถุงลม 6 ลูกอีกอย่างหนึ่ง ขายมาถึง 10 ปี ได้เวลาฉลองกันหน่อยกับ Audi RS Q3 Sportback Edition 10 Year ชื่อยาวมากเลย มาพร้อมการตกแต่งดีไซน์เฉพาะรุ่นที่ทำให้ตัวรถนั้นมีความพิเศษมากขึ้น ประเดิมด้วยสีเทาพิเศษ พร้อมกับภายในห้องโดยสารที่จะตกแต่งให้ดูสปอร์ตกว่ากันอย่างเห็นได้ชัด มีแค่ 555 คันทั่วโลก แต่เมืองไทยนั้นอาจจะจำกัดมากกว่านั้น Lamborghini เขามี Urus Lotus ก็ต้องมี Eletre ซึ่งจะเป็น crossover ตัวแรงสุดในกลุ่ม แน่นอนนะครับว่าเทรนด์ของ crossover มาแรง ค่ายไหนก็ต้องทำกันจริงมะ แม้ยอดขายของรุ่นปกติอาจจะไม่ได้เยอะนัก แต่ก็มีการกระตุ้นตลาดด้วย Stargazer X ซึ่งจะมีการเพิ่มชุดแต่งให้ดูแข็งแกร่งขึ้น พร้อมกับภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยสีแดง เสริมด้วยเบรกมือไฟฟ้าที่ทุกคนรอคอยในราคาที่แพงกว่ากันไม่มากนัก เรียกได้ว่าใครสนใจก็ไปเล่นรุ่นนี้ได้เลย ใครที่อยากได้รถตู้รุ่นเก่าอย่าง H1 นั้นก็จะมาพร้อมกับรุ่น Final Edition กันละ ออปชั่นก็ไม่ต่างกับรุ่นก่อนหน้านี้ แต่บอกเลยว่าใครที่จะรอปีหน้านั้นไม่ต้องรอครับ เขาเลิกขายเพราะว่ามาตรฐานไอเสียไม่ผ่านนั่นเอง เขาไปยูโร 5 กันแล้วนะ มาถึงรถยนต์พลังงานไฟฟ้าอย่าง Mercedes EQE ที่จะมีทั้งแบบ AMG ในเวอร์ชันซีดาน มาทั้งทีก็ต้องให้ข้าวของแบบแน่น ๆ แบบจัดเต็ม แต่ถ้าเกิดใครอยากได้แบบ SUV ก็จะมีให้เลือกรุ่นเดียวก่อน และในภายหลังก็จะมีเพิ่มอีก 2 รุ่นกลายเป็นว่า EQE SUV นั้นมีทางเลือกเป็น 3 รุ่นกันเลยทีเดียว หลังจากที่เลื่อนเปิดตัวมาอย่างยาวนานตระกูลแท้งก็ได้เปิดตัวแล้ว เริ่มจากสายถึกอย่างแท้ง 300 ที่จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ไฮบริดและดีไซน์สุดแกร่ง แต่ถ้าเป็นสายที่เน้นหรูหน่อยก็จะเป็นแท้ง 500 ที่จะมีฟังก์ชันแบบจัดเต็ม เรียกได้เลยว่าใครชอบสไตล์ไหนไปเลือกกันได้เลย ปิดท้ายเดือนนี้ด้วยน้องแมวน้ำอย่าง BYD Seal ที่ให้ข้าวของมาแน่น ๆ เทคโนโลยีล้ำๆ ในราคาที่ค่อนข้างถูก เนื่องจากว่ามันถูกกว่า D segment ทั่วไปอย่าง Camry เรียกได้ว่างานนี้เป็น game changer สำหรับ D segment กันเลย ประเดิมด้วย EV รุ่นดังอย่าง Tesla Model 3 ที่จะมีการปรับโฉมขนาดใหญ่ ใส่จอหลังและปรับภายในให้ดูน่าใช้งานมากขึ้น และแน่นอนว่ามาไทยก็ค่อนข้างเร็วอยู่นะ ส่วน EV หรูอย่าง Spectre ก็มาในช่วงเดียวกันเป๊ะเลย แน่นอนว่าข้าวของอะไรต่างๆ นั้นก็จะสมกับเป็นรถพรีเมียมจริง ๆ และแน่นอนว่าราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 31ล้าน8แสนบาท ใครอยากได้อะไรเพิ่มเติมนั้น ต้องมีตังค์ถึงจะต้องจะ <coughs> ซึ่งใครอยากได้อะไรที่เป็น unique นั้น สามารถจ่ายตังค์เพิ่มได้เลยนะครับ ไหนๆปีนี้ก็ฉลองครบรอบ 10 ปี MG แล้วจึงได้ออกรุ่นพิเศษชื่อว่า MG5 10 Year Edition มาพร้อมสีเทาอย่างที่เห็นนี้ และการตกแต่งสีดำรอบคัน และออปชันนั้นบอกเลยว่า ออปชันพอๆกับรุ่นรองท็อปในราคาไม่ถึง 600,000 บาท ว่าแต่ก็จะค่ารุ่นย่อยอื่นเลยหรือไงเนี่ยสำหรับรถรุ่นนี้ถือว่าเป็นตำนานของ crossover เลยอย่าง Toyota Yaris Cross เปิดตัวมาปุ๊บด้วยออปชันที่ให้ค่อนข้างแน่นไฮบริดทุกรุ่น และมีแบรนด์ Toyota การันตี แน่นอนว่า โอ้โห ตายเรียบเลยครับ ตั้งแต่ segment เดียวกันไปจนถึง segment บนๆอีกด้วย ขอยืนยันเลยว่าไม่ได้อวยแต่สถานการณ์มันฟ้องจริงๆ ถึงเวลาพลิกโลกปรับใหญ่เมื่อ Isuzu D-Max ได้ออกรุ่น Minor Change ที่จะมีการปรับด้านหน้าให้หล่อเหลาขึ้น ส่วนภายในห้องโดยสารนั้นก็มีการเติมรายละเอียดอีกเยอะพอสมควรเลย แต่แม้ว่าจะขายเป็นอันดับหนึ่งอย่างต่อเนื่อง แต่เนื่องจากตลาดกระบะนั้นเริ่มหดตัวลงทำให้ยอดขายนั้นอาจจะลดลงจากช่วงที่ผ่านมาเยอะเลยแหละ แม้ Honda Accord Gen ที่แล้วยอดขายอาจจะไม่ค่อยดีนัก แต่ก็ได้ต่อชะตากรรมด้วยการเปิดตัว Accord Gen 11 คราวนี้ให้ออปชั่นจัดเต็มตั้งแต่รุ่นล่างยันรุ่นบน พร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดทุกรุ่น แต่ถ้าเกิดใครอยากให้ Accord ไปต่อนั้นรีบซื้อนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด Accord รุ่นนี้ขายไม่ดีก็จบกัน ในเมื่อ Hyundai มาตั้งบริษัทแม่แถมปรับใหญ่กันแทบทุกรุ่น Staria ก็จะมีการปรับเหมือนกันโดยการเพิ่มชุดแต่งอีกเล็กน้อย และรุ่นพรีเมียมเพิ่มตัวเลือกใหม่สำหรับใครที่ไม่อยากได้ moonroof เรียกได้เลยว่าปรับทั้งทีก็ต้องเอาให้สุด แต่ว่าข้าวของนั้นอาจจะยังปรับไม่เยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่ารอลุ้นกันว่าในอนาคตจะมีอะไรเพิ่มเติม เปิดตัวในต่างประเทศไม่ทันไรมาทันใจกับ BMW i5 ขอเรียกแบบนี้กันเพราะถ้าเรียกเป็นภาษาไทยแล้ว มันดูยังไงนะ โดยจะมาพร้อมกับออปชันที่แน่นๆคัน พร้อมกับขุมพลังเรียกเลยว่าจะเอาแรงมากหรือแรงสุดๆไปเลย สามารถเลือกได้เหมือนกันเลยนะครับ ปิดท้ายเดือนตุลาคมด้วย h a w a H6 ที่จะมีการออกรุ่นโปรมาอีกครั้งหนึ่ง ออปชันนั้นตัดเหมือนกับตัวก่อนหน้านั้นเปี๊ยบต่างแค่ดีไซน์ที่จะมีการเพิ่มกระจังหน้าโครเมียมแค่นั้นเลย เห็นสปอร์ตไปหลายแบบแต่แบบนี้เรียกได้ว่าถูกใจสายลุยนิดนึง เพราะว่าก็จะเป็นการยกสูงแต่งตัวสไตล์แบบ crossover ในชื่อ Huracan Sterrato ในประเทศไทยมีอยู่แค่ 10 คันเท่านั้น แล้วไม่รู้ว่าขายหมดหรือเปล่า อันเนี้ยค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งสำหรับใครที่อยากได้ C-Class ชุดแต่ง AMG ในขุมพลังดีเซล ข่าวดีก็คือมันกลับมาแล้วในชื่อว่า C350 C220D AMG Line ซึ่งจะได้ชุดแต่งมาแบบอย่างสปอร์ตเลย แต่ออปชันในต่างๆนั้นยังคงเหมือนกับตัวอวองการ์ดเหมือนเดิม ขณะเดียวกันซีรีส์3เวอร์ชันคูเป้ในชื่อซีรีส์4ก็จะมาพร้อมกับรุ่นเครื่องยนต์ที่แรงน้อยกว่า แต่ราคานั้นจะอยู่ที่ไม่ถึง 4 ล้านบาทเข้าถึงง่ายขึ้นกว่าเดิม พร้อมกับออปชันที่เพียงพอสำหรับการขับขี่แบบชิลๆสบายๆแล้วแหละ แม้ Aion Y Plus นั้นก็มีกระแสที่ค่อนข้างล้มเหลว อย่างไรก็ตามก็ได้เปิดตัว Aion ES ซึ่งจะเป็น EV Taxi ในราคาไม่ถึง 900,000 บาทในรุ่นเริ่มต้น ซึ่งแน่นอนว่าก็จะมาพร้อมกับอุปกรณ์เท่าที่จำเป็นเท่านั้น และขายในผ่านตัวแทนจำหน่าย EV มีอีกด้วย จากต้นแบบ IEV 0 ที่เปิดตัวเมื่อปีก่อน ปีนี้ได้ทำตลาดในชื่อ Hilux Champ มาพร้อมกับฟังก์ชันเรียกว่าเป็นรถใช้งาน 100%เสริมทางเลือกที่ค่อนข้างหลากหลายทั้งความยาวกระบะ ขุมพลัง และระบบส่งกำลัง แบรนด์สุดท้ายที่ทำตลาดในเมืองไทยก่อนที่จะเข้าสู่ปีใหม่อย่างฉางอันก็ได้เปิดตัว Deepal ทั้ง 2 รุ่นไม่ว่าจะเป็น S07 ที่จะเป็น SUV ที่มีดีไซน์ที่ดูปราดเปรียวเปรี้ยวตามสไตล์รถยุโรป รวมถึงภายในที่ให้ความอเนกประสงค์แบบครบครัน และ L07 ที่จะมาเป็นแบบซีดานแข่งกับ BYD Seal Ora 07 ที่ออกมาในช่วงเดียวกัน พร้อมกับดีไซน์ที่เน้นความเหลี่ยมสันมากกว่าความโค้งมนเหมือนกับรุ่นอื่นๆ พอพูดถึง Ora 07 แล้วเอามาเล่าเลยแล้วกัน แน่นอนว่าเมื่อก่อนนี้ใช้ชื่อ Grand Cat แต่ว่าเนื่องจากมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยทำให้ชื่อนั้นดูอินเตอร์ขึ้น ทั้งนี้จุดเด่นอยู่ที่งานดีไซน์ที่ดูสวยงามหยดย้อยกับขุมพลังสุดแรง แต่ถามว่าเทียบกับ BYD Seal เป็นไงบอกเลยว่ารุ่นนี้จะเน้นความโค้งมนและอ่อนเยาว์ส่วนรุ่น BYD Seal นั้นจะเน้นสปอร์ตและปราดเปรียวแทน โชว์ตัวมาตั้งนานในที่สุดเปิดราคาแล้วสำหรับ Ioniq 5 แม้ว่าจะไม่ถึง 2 ล้านบาท แต่ดูสเปคแล้วไปรุ่น First Edition ดีกว่า เพราะว่าข้าวของนั้นจะเหมือนกับรุ่นที่ขายในเมืองนอกเลย แต่ที่เหลือนั้นก็ถือว่าก็ตามเงินที่จ่ายไปนั่นแหละเนาะ มาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยสำหรับ Hyundai Santa Fe แม้ว่าจะเป็นรุ่นเก่าแต่ข้าวของนั้นบอกเลยว่าจัดหนักกว่าที่อื่นในอาเซียน ยกเว้นอยู่อย่างหนึ่งครับ Smart Cruise Control ทำไมไม่ใส่ ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะแต่ถึงกระนั้นดีไซน์ของ Santa Fe ก็ยังดูสวยกว่ารุ่นปัจจุบันที่จะมาเป็นแบบเหลี่ยมๆอยู่เนาะว่ามะ อีกตัวหนึ่งก็มาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเหมือนกัน แต่บอกเลยว่าใครที่เป็นสาวก Hyundai N และเข้าถึงสมรรถนะแบบจี๊ดๆเลย ก็แนะนำเลยครับ Elantra N ซึ่งคราวนี้นำเข้าพิเศษสำหรับสเปคไทยโดยเฉพาะ ซึ่งจะมีขายแค่ไม่กี่คันเท่านั้น อีกรุ่นหนึ่งที่เปิดตัวในงานเลยนั่นก็คือ GLE Minor Change หรือ Facelift นั่นเอง ที่จะมาพร้อมกับรุ่นดีเซลเท่านั้น ให้ออปชั่นครบทุกอย่างยกเว้นเบาะแถว 3 ที่ถูกตัดออกไป ในราคาที่เพิ่มขึ้นอยู่หลายแสน เพราะว่ามีการอัปเกรดช่วงล่างเป็นแบบถุงลมนั่นเอง ปิดท้ายด้วย RX 300h ที่มีราคาเข้าถึงได้ง่ายขึ้น กับตัวท็อปสุดๆ อย่าง RX 500h ที่จะมาพร้อมกับพลังที่แรงสุดขั้วกันเลย ไหนๆแล้วก็แถมสักหน่อยสำหรับ Mazda 6 ที่ยังไม่ประกาศราคาออกมา แต่เรียกเสียงฮือฮาได้เยอะไม่แพ้กัน ต่อให้ตัวรถออกมานานขนาดไหน และบางคนนั้นรอตั้งแต่โฉมแรกจนถึงโฉมปัจจุบัน ก็ยังมีคนให้ความสนใจกันอยู่อย่างต่อเนื่อง แต่ราคาเท่าไหร่นั้น ปีหน้ามาคุยกัน ส่วนอีกรุ่นนั้นก็จะเป็นการฉลองบริษัทแม่เข้ามาทำตลาดอย่างเป็นทางการสำหรับ Kia Sorento คราวนี้ก็จะมีถึง 3 รุ่นด้วยกันไม่ว่าจะเป็นไฮบริด 2 รุ่น และ PHEV 1 รุ่นจากโรงงานมาเลเซีย ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเจอกันในเร็วนี้ครับ ส่วนเดือนธันวาคมไม่มีรถใหม่เปิดตัว เอาเป็นว่าเดี๋ยวอวยพรกันเลยนะครับ เข้าสู่โค้งสุดท้ายของปี 2023 ขอให้ชาวไดรฟ์กันเถอะทุกคนนั้น มีความสุขทำงานสิ่งใดก็ขอให้มีความรุ่งเรืองตลอดตลอด หวังสิ่งใดในด้านดีๆ ก็ขอให้พรนั้นส่งกลับไป และขอให้ทุกท่านมีพลานามัยที่แข็งแรง แล้วก็ใช้ชีวิตกันต่อแบบสบายๆไปอีก 1 ปีนะครับ ส่วนปีหน้าจะมีรถรุ่นไหนออกมานั้น ต้องมารอดูกันในปีหน้าแล้วนะครับ สวัสดีครับ